สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันพ่อเดชามาบอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็เลยมาบอกสู่ฟังจังใดก็ลองมาฟังลองพิจารณาเบิ่งคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนนะครับเนาะช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่าวหน่องเป็นแค่ตัวกลางนะครับเนาะส่วนตัวเลขอะแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเอาบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟังพ่อเดชาครับเพิ่นฝันมาสองคืนละเพิ่นฝันเห็นน้องชายเพิ่นครับน้องชายเพิ่นที่ตายไปแล้วเพิ่นว่าห้วยคือจังได้มาฝันเห็นกันเนาะในฝันเพิ่นว่าน้องชายนั่นมาหับเพิ่นไปนั่งรถเล่นครับเพิ่นว่าพอเรานั่งอยู่ได้ยินแต่เสียงรถคันหนึ่งขี่มาบีบแตรมาบีบแตรมาบักแฮงเลยเด้เป๊กเป๊กเป๊กมาบักแฮงเลยเพราะบัดนี้ก็เลยอันคนขับรถก็เลยหมุนกระจกลงเพิ่นบอกว่าไปอ้ายไปนั่งรถเล่นกันเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าห่วยมันน้องชายกูตัวนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยขึ้นไปนั่งรถเล่นนำกันอันนี้คืนแรกเด้อันนี้คืนแรกอันนี้คืนแรกบัดนี้เพิ่นก็เลยขึ้นไปนั่งรถเล่นนำนำน้องชายเพิ่นป๊าดเพิ่นว่าเพิ่นก็ถามสารสุขทุกข์ดิบกันแหละเนาะตามประสาเพิ่นบอกว่าน้องชายคือหล่อแท้วะเพิ่นว่าคือหล่อขึ้นหลายแท้เพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ้ยอยู่ดีอยู่สบายเพิ่นว่าก็เลยหน้าตาสดใสแน่น้องเพิ่นบอกจังซี่นะพอบัดนี้ลงจากรถเพิ่นก็ไปเห็นทะเบียนรถน้องชายเพิ่นแต่ว่าแปลกในฝันกับเรื่องกับรถจริงทะเบียนมันคนละโตบ่าวเนาะเพิ่นว่าคืนแรกคืนแรกพอเห็นทะเบียนรถน้องชายหนึ่งหกศูนย์สามอันนี้คือทะเบียนรถในฝันเด้แต่ทะเบียนรถอันจริงหนึ่งหกศูนย์สองแล้วว่าเอ้าบัดลงจากรถแล้วเห็นทะเบียนรถหนึ่งหกศูนย์สามแต่ว่ารถจริงน่ะหนึ่งหกศูนย์สอง แล้วก็เอามันคือแปลกๆแล้ววะแล้วว่ามันคือแปลกๆบัดนี้มาคืนที่สองก็มาฝันเห็นน้องชายอีกแต่ว่า มารอบนี้บ่ได้ขึ้นรถ เพิ่นมาบีบแตรไล่ เพิ่นมาบีบแตรไล่หา อ้ายอ้าย อ้ายอ้ายเพิ่นว่า พอเพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง แล้วว่าแม่นหยังอีกแล้ววะ ไปไปนั่งรถเล่นกันอีกเพิ่นว่า เพราะว่าเราก็เลยว่าโอ้ยบ่ไปแล้วล่ะ เพิ่นว่าบ่ไปแล้ว เพิ่นว่า บ่ไปก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย น้องชายเพิ่นก็เลย หักรถเลี้ยวถอยมา แล้วก็แปลกอีก ในฝันนั่น ทะเบียนรถก็เป็นตัวเก่าอีก หนึ่งหกศูนย์สาม แล้วก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นแล้วก็เลยมานั่งคิดพิจารณา เราว่าเอ้า ในฝัน กับ เรื่องจริงเป็นหยังทะเบียนรถมันคือคนละตัว บ่น้องว่าก็บ่ฮู้แล้วก็ไปบ่เป็นคือกันแล้วว่าซั่น แล้วว่าแปลกแล้วว่า แล้วว่าแปลก แล้วก็ว่าเอ๊ะ มันคือมาแปลกๆแนวนี้แล้วว่ะ แล้วก็เลยว่าลองเบิ่งเด้อบ่าวน้องเอ้ยลองพิจารณาเบิ่งพ่อก็บ่ฮู้คือกันล่ะมันคือมาแนวนี้ว่าซั่น ทะเบียนรถในฝันเด้อหนึ่งหกศูนย์สามอันนี้คือทะเบียนรถในฝัน แต่ทะเบียนรถน้องอีหลีนั่น หนึ่งหกศูนย์สองรถก็ยังอยู่ แต่น้องนั่นเสียไปแล้วรถนั่นลูกชายเพิ่นขับเพิ่นไว้ถ้าขับไป อันไว้ถ้าใส่นั่นล่ะ แต่ว่าแปลกคือทะเบียนรถมันคือ บ่คือกันกับในฝัน เพิ่นว่าจังซี่นะ ทะเบียนรถในฝันหนึ่งหกศูนย์สาม ทะเบียนรถอีหลีหนึ่งหกศูนย์สอง อ่ะงงงง แต่ก็เบิ่งเอาพิจารณาไว้ พิจารณาเอา คันว่าคันเราว่าคันฝันงวดก่อนนั่นคันฝันแนวนี้บ่ก็ถือเลขแล้วเราว่า แต่ก็บ่เป็นหยังครับเราว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาใหม่งวดนี้ก็ได้ อายุพอเด้อหกสิบสามปี อายุน้องชาย ห้าสิบสามปี โอ้ห่างกันสิบปีพุ่นตอนนี้ ก็บ่เป็นหยังห่างกันจักปีกับน้องเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> น้องเพิ่นนั่น เพิ่นเสียครับเพิ่น บ่สบายเพิ่นป่วยก็เลยเสีย แต่ว่าก่อนก่อนที่เสียน่ะเราก็บอกกับอ้ายเราอยู่ได้ว่า ฝากเบิ่งหลาน ฝากเบิ่งรถแหน่เด้อว่าซั่น คนผู้นี้ฮักรถแฮงว่าซั่น อ่ะ ก็ลองพิจารณามันครับเด้อพ่อเดชาครับผมฝันเห็นน้องชายสองคืน เพิ่นว่า ชวนไปนั่งรถเล่นว่าซั่น อ่ะ นั่งรถกับผีเบิดคืนตัวนี้แล้ววะ <laughs> เพราะว่าสิเว้าแล้วเนาะนั่งรถกับผีเบิดคืนตัวนี้แล้ววะอ้าวก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด พอเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ อ่ะย้ำอีกรอบนึงครับผม เลขทะเบียนรถในฝันเห็นเป็น หนึ่งหกศูนย์สาม แต่ว่ารถอีหลีนั่นหนึ่งหกศูนย์สอง นะครับเนาะอายุพอหกสิบสามปีอายุน้องห้าสิบสามปี เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่าละ มี อัน ยายผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลองไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันเห็นแบบใดลักษณะแบบใด เดี๋ยวจังมาเว้าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุนให้เงินเพิ่นว่า จกเงินออกจากบาตร กำให้ใส่มือเลยว่าซั่น โอ้คือสิฝันดีคักแท้ว่าซั่น ก็บ่ฮู้คือกันแล้วว่าบ่เคยฝันเห็นหลวงปู่หมุนจักเทื่อ ยัง เห็นแต่เพิ่นบ่ทันเสียพุ่นล่ะเห็นแต่ นานๆแต่หลายปีแล้วเพิ่นว่าเห็นแต่หลายปีแล้ว จังได๋จังมาฝันเห็นปู่อีกว่าซั่น อ่ะเดี๋ยวจังมา คุยกันฟังกันนะครับเนาะจังได๋ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดครับผม อ่ะย้ำอีกรอบนึงครับ ทะเบียนรถในฝันเห็นเป็นหนึ่งศูนย์สามเอ้ยหนึ่งหกศูนย์สามอันนี้คือเห็นในฝันเด้หนึ่งหกศูนย์สาม แต่ว่าทะเบียนรถจริงหนึ่งหกศูนย์สอง อายุพอหกสิบสามปีอายุน้องห้าสิบสามปี ฝันพอเดชาครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนเพิ่นบอกว่าเลขที่เขาบ่เขาก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าคันฝันก็ถามก็เว้าสู่ฟังเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังดอกครับ เลขมีเขามีหลุดผู้ใดก็ ฝันได้หมดนั่นล่ะ นะครับเนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปขอเลขคือเก่า หลายคนเบิ่นบอกว่า บ่าวหน่องร่วมรถตาไคให้แน่ ว่ามีจักคันแล้วก็มีจักเลข เพราะว่างวดว่าหันก็มีคนถือแปดเก้า เพิ่นว่า เพิ่นว่าขับขายขับคามีรถคันหนึ่งมีมีอยู่ศูนย์สามสามศูนย์คันหนึ่งแม่นบ่ ก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ